ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในมหามงคลวโรกาสที่สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษา นับเป็นมหามงคล สิ่งใดที่พระสงฆ์และประชาชน จะอธิษฐานจิตถวาย เป็นพระพรชัยมงคลได้ ก็จะแนะนำว่ามีมนต์บทหนึ่ง ซึ่งเป็นการสวดถวายพระพรพระราชา เราเรียกว่าถวายพรพระ เราเรียกว่าพระหุง ในบทพระหุงนี้จะขอให้ความหมายว่า เมื่อสวดให้กับผู้ใดแล้วผู้นั้นจักชนะแปดทิศพิชิตแปดสถานการณ์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเผชิญแปดสถานการณ์สำคัญในชีวิต เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว แต่โบราณมาจึงร่วมประพันธ์คาถาล้วนแล้วแต่เป็นพระอริยะทางนั้น ในบททั้งหลายนั้นเมื่อท่านทั้งหลายสวด ตรงคำว่าตันเตชะสาภวตุเตให้หยุดนิดหนึ่ง และหลับตานี้ไม่ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ท่านจะสามารถหยุดได้แปดเต ดังนั้นจากนี้ต่อไป จะได้ร่วมกันอธิษฐานจิต ถวายพระพรชัยมงคล ให้พระองค์ได้ทรงชนะแปดทิศ พิชิตแปดสถานการณ์ สวดทีละบรรทัดไป พาหุงสหัสมพินิมิตสาวุทันตัง ครีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิโตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ มาราติเลขมพิยุชิตสัพพรติงโครัมปนารวกมคัตทัตยาคัง คันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ นาราคิริงคชวารังอติมัตตภูตังทาวคิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิอุขิตขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทรังอิวคพินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ สัจจัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิภูทังมหิทิงปุเตนะเทระพุชเคนะทะมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิทุกขาหทิติพุชเคนะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังครังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตจะ สุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเทปทักขิเน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชนะแปดทิศพิชิตแปดสถานการณ์ได้ ด้วยธรรม แปดประการใดๆโดยธรรมวิธี ขอสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ จงทรงชัยชนะแปดทิศพิจิตพิชิตแปดสถานการณ์ ดังสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เทินขอถวายพระพร